วันนี้เอาฟิล์มเอ็กซเรย์ของคนไข้ปรึกษาจัดฟันหมอมาให้ดูนะคะ ในฟิล์มเนี้ยค่ะ มีใครดูออกไหมคะว่ามีอะไรผิดปกติ คนไข้อะค่ะ เคยมีประวัติหกล้มตอนเด็กๆนะคะ แล้วก็ปลายฟันจะเห็นว่ามันบิ่นออกไปเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยคนไข้อะค่ะ ก็จำอะไรรายละเอียดไม่ค่อยได้นะคะ จนกระทั่งมาปรึกษาจัดฟันกับหมอค่ะ หมอสังเกตเห็นว่าปลายฟันที่บิ่นไปเนี่ยมันมีสีคล้ำขึ้นด้วยนะคะ ก็เลยซักประวัติดู น้องบอกว่าก็เคยมีอาการปวดปวดบวมๆนะคะ แล้วก็บางทีก็ยุบไปเองอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าน้องอะก็ไม่ได้ไปพบคุณหมอนะคะ จนกระทั่งจะมาปรึกษาจัดฟัน พอหมอเห็นเนี่ยหมอก็เลยบอกว่างั้นขอเอ็กซเรย์ซี่นี้ พอเอ็กซเรย์เนี่ยก็เป็นตามที่เห็นเลยค่ะ จะเห็นว่าฟันซี่เนี้ยนะคะ โอ้โห ปลายรากเนี่ยมันกุดๆสั้นๆ แล้วก็ปลายมันเปิดๆบานๆนะคะ แล้วก็มีสีดำๆกลมๆตรงปลายรากฟันด้วยนะคะ ซึ่งเอาจริงๆเวลาเราดูในปากเนี่ยเราแทบไม่เห็นความผิดปกติอะไรเลยนะคะ ถ้าเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยหมอจะจัดฟันให้เลยไม่ได้นะคะ หมอก็เลยแจ้งคุณแม่กับน้องไปว่าหมอต้องส่งไปรักษารากก่อนนะคะ ถ้าหมอจัดฟันให้ไปเนี่ยฟันซี่เนี้ยสงสัยจะไม่รอด เดี๋ยวจะต้องถอนแน่ๆเลยค่ะ